สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอก Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น อี สองสองศูนย์ นะครับ Compressor นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าลูกค้ามีกุญแจดอกเดียวแล้วแล้วดูจาก body นะครับชำรุดเสียหายนะครับ ปุ่มทะลุหมดแล้วนะครับ ต้องการดอกกุญแจเพิ่มแบบใหม่นะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเราต้อง test ทดสอบระบบก่อนที่จะส่งมอบนะครับอ่าเราจะ test ก่อนนะครับ ตอนนี้นายช่างใหญ่เรากำลังทำเขี้ยวอยู่นะครับ โอเค ต่อไปเราจะ test สอบตัวระบบล็อกก่อนนะครับ อ่านี่ล็อกนะครับ ตัวใหม่เรานะครับ unlock นะครับ อีกรอบนึงนะครับ ล็อก unlock นะครับ อ่าผ่านไปตัว original นะครับ มันก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับ ปุ่มทะลุหมดแล้วเนื่องจากอายุการใช้งานมันนานนะครับ อ่าต่อมาก็ test ระบบสตาร์ทนะครับ เพื่อความปลอดภัยเข้ามานะครับเหยียบเบรกนิดนึงนะครับ เสียบสลัดเข้าไป ฟังเสียงแล้วคอยฟ้าวิ่งก่อนนะค่อยบิด on นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ต่อมาดอกของลูกค้านะครับ ตัวเดิมเสียบเข้าไป ฟังแล้วคอยฟ้าวิ่งบิด on สตาร์ทติดเรียบร้อย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก Mercedes-Benz นะครับ อี สองสองศูนย์ Compressor นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ มีรถ mobile support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ส่งมาให้เฮียหน่อยเจ้านี้เจ้าของนะครับ เฮียรูปหล่อนะครับ กินของหวานรอเลยทีเดียว นี่นะครับ เรามี mobile วิ่ง support ลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับ ติดขัดโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะหายจะเพิ่มจะลืมนะครับ ตู้ทรงตู้เซฟได้หมดเลยครับ ขอบคุณครับ